วันนี้เฮียจะพาแซนลินไปเจาะซอยพิเศษ
พิเศษ
ใช่เฮียได้รับภารกิจมาจากเบื้องบน
ยังไง แล้วมันเป็นยังไงเนี่ย
เป็นยังไงอ่ะ
เฮ้ย
แล้วใครโทรมาล่ะ ฮัลโหลครับ
บิ๊กกี้กับแซนต้องแข่งกันหาร้านอาหารในย่านท่าพระจันทร์ ท่าช้าง วังหลัง จากคำใบ้ที่ได้ไปทั้งหมด สิบสอง ร้าน โดยต้องซื้อของขึ้นชื่อจากแต่ละร้านให้ได้ ด้วยจำนวนเงิน สองร้อย บาท ในเวลา หนึ่ง ชั่วโมง ใน สิบสอง ร้านนี้มีร้านบึ้มอยู่หนึ่งร้าน ซื้อของจากร้านนั้นมาจะโดนหักคะแนน สาม คะแนน เงินและคำใบ้อยู่ในซองสีน้ำตาลบนตู้โทรศัพท์เรียบร้อยแล้ว ผู้ชนะจะได้รางวัลคือ ดินเนอร์ใต้แสงเทียนบนเรือสุดหรู สัมผัสบรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยายามค่ำคืน
ไอ้นี่แหละแซน บิ๊กกี้อันนี้แซนนลิน
ไอ้นี่ เฮ้ย
อือฮึ
แล้วเขาบอกว่าอะไรอีก
มีหนึ่งชั่วโมงภารกิจให้เสร็จ
หนึ่งชั่วโมงเหรอ
เคปะ เฮ้ย ไม่รีบจังวะ
เฮ้ย อันนี้ จากข้างบน เขาว่ายังไงบ้างเนี่ย วิ่งมาตั้งนานไม่ได้ดูเลย มีเงินสองร้อยบาทกับเวลาหนึ่งชั่วโมง ยังมีอีกอย่างหนึ่งอยู่ในนี้นะ มันมีมันเขียนไว้ว่า ความหมายของชื่อร้านมีรสดีอ๋อมันคือร้านอร่อยแน่ๆที่มันอยู่ตรงเนี้ยหน้ามอโอเคโอเค เรามาถึงแล้วนะคะนี่ร้านอร่อย
ร้านอร่อย ตรงข้ามประตูธรรมศาสตร์ ฝั่งท่าพระจันทร์นี้ เปิดมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว จุดเด่นสุดๆของร้านนี้คือ ขนมปังกรอบมีด้วยกันสองรส เนยน้ำตาลและกระเทียม มองไปในร้านจะเห็นว่าทำกันสดๆใหม่ๆ ทุกวันทั้งวัน สั่งปุ๊บ เอาออกจากเตาอบ แพ็คใส่ถุงให้ปั๊บ ราคาก็ไม่แพง แค่ถุงละ ยี่สิบบาทเท่านั้น
นี่เราได้มาแล้วนะคะขนมปังกรอบอบเนยที่ร้านอร่อยเดี๋ยวรอฟังถ้าเราต้องเรารีบนะคะรีบ
ว่าเราจะไปที่ไหนกันที่แรก อะไรเนี่ย ไม่รู้เว้ย เอาใหม่ อ่ะ เราจะไปอันนี้กันดีกว่า นี่ สายไหมบะหมี่ ละมั่งแล้วก็สิงโต ไป ตอนนี้เราแก้ข่าวนิดนึง หลังจากที่ปรึกษากันแล้วอ่า เรามี สายไหม บะหมี่อันนี้ไม่ใช่ละมั่งอันนี้กวาง กวางอันนี้ อันนี้เพื่อนบอกว่า ตุ้งแช่ครับเพราะฉะนั้นเราวิเคราะห์ดูแล้วน่าจะเป็น บะหมี่กวางตุ้งสายไหมอ่าเราเจออันแรกแล้วเราไปหากันเลยดีกว่า
คำใบ้อันต่อไป นี่ ชื่อขนมชนิดหนึ่งสีดำทำมาจากเมือกที่ได้จากต้นเคี่ยวผลไม้ชนิดหนึ่งใส่แป้งโอ้อะไร คือในรูปมันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นแบบสระเป็นรูปเหมือนสระสระแล้วก็มีรูปควายอยู่ มันคือแบบ สา สาสาอะไรวะสาคุงเหรอ สาคุงคืออะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ ให้ให้ทุกคนให้ทีมงานด้วยดิ ครับตอนนี้เรามาถึงท่าเรือมหาธาตุแล้วครับหนึ่งร้อยบาทต้องใช้ไปกับการจ่ายค่าทีมงานหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าคนบวกผมหกคนหก สาม สิบแปดโอเคสิบแปดบาทไปกันเลย
อ๋อตรงเนี้ยมันมีร้านอาคุงอยู่เว้ยร้านร้านนี้ ร้านปิด
ร้านเฉาก๊วยเต้าฮวยอาคุง ร้านอาคุงเป็นร้านห้องแถวบรรยากาศเก่าแก่บริเวณท่าช้าง ถ้ามาจากท่าเรือ เลี้ยวซ้ายมาทางท่าพระจันทร์นิดนึง หาจุดสังเกตเป็นหม้อต้มน้ำขิงร้อนๆวางเรียงอยู่กับหม้อเต้าฮวยและเฉาก๊วยทำเองสูตรโบราณ ทำสดใหม่ทุกวันและยืนยันความอร่อยด้วยการขายหมดก่อนเรามาถึงนี้เอง
ร้านปิดแล้วค่ะ แล้ว ยังไงอะ ก็รีบดิวิ่งดิ
นั่นไงเห็นแล้วสายไหมเห็นป้ายแล้วเริ่มเลย
ร้านสายไหมบะหมี่เกี๊ยวกวางตุ้ง ถ้ามาจากท่าเรือเลี้ยวซ้ายเข้าซอยวังหลัง แล้วเดินอีกไม่ไกล มองหาป้ายร้านเข้าไว้เดี๋ยวก็เจอ และแน่นอนเมนูขึ้นชื่อของร้านบะหมี่ก็ต้องเป็นบะหมี่สิครับ คือเขาทำเส้นบะหมี่เองครับ เส้นเนี่ยจะบางแล้วก็เหนียวนุ่ม นุ่มกว่าบะหมี่เหลืองทั่วไป บวกกับรสชาติหวานอ่อนๆของน้ำซุป แค่นึกผมก็อร่อยละ
นี่ครับ อ่า ได้มาแล้วอันแรกไป
คำใบ้ต่อไป เป็นรูปแบบ เหมือนวังอะไรสักอย่างหลัง แล้วก็เป็นทะเลทะเลแล้วก็ เหมือนมีงานแต่งงานอย่างเงี้ยวังหลังทะเลยอชยี่คือน่าจะ น่าจะเป็นอะไรสักอย่างที่แบบเกี่ยวกับ หลังๆอะค่ะวังหลังปะคะ ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเราว่าเราลองข้ามไปตรงวังหลังกันก่อนดีไหม ไปรีบรีบรีบ
โอ้โห แม่งยากกว่าข้อสอบ อะไรเนี่ย ปราสาทหลัง วังอ๋อวังวังหลัง นี่อะไรเนี่ยอ่าว ซีรีส์ เรือยอชต์สระอีไม่เอก อะไรวะเนี่ยทีมงาน อะไรนะ อ่ะวังหลัง วังหลังแล้วนี่อะไรเนี่ย มันคืออะไรวะอ๋อเบ แล้วนี่อะไรอ่ะ
เจอเพื่อนไง เจอเก
จับหน้าครับกล้องจับหน้าครับ ใครแม่งคิดคำใบ้วะ ไปวังหลังเบเกอรี่
วังหลังเบเกอรี่
เจอแล้วครับวังหลังเบเกอรี่
ร้านวังหลังเบเกอรี่ ร้านนี้ถ้าจะมาง่ายๆ จากท่าเรือเดินเลาะข้างถนนใหญ่ตรงข้ามโรงพยาบาลศิริราช มาจนเจอตอกแรกทางซ้ายมือ ก็เดินเลี้ยวเข้าไป สักพักก็จะมีกลิ่นหอมเหมือนขนมปังที่เพิ่งอบสดใหม่ เพิ่งออกจากเตาร้อนๆลอยมา ก็เดินตามไปได้เลยครับ ขนมปังของร้านนี้อร่อยตรงที่มีเนื้อนุ่มมาก ไส้ก็มีให้เลือกเยอะแยะ มีมากกว่า ยี่สิบ ไส้ได้ ราคาก็ สี่สิบห้า บาทขาดตัวครับ
ขอบคุณครับ โอเคครับ หลังจากที่เมื่อกี้เราปรึกษาทีมงานแล้วนะฮะ เราเหลือตังค์หนึ่งร้อยสองบาทกับสิบล้าน เพราะฉะนั้นเราใช้ล้านละสิบบาท เพราะฉะนั้นเราไม่ไปแล้วครับสิบล้าน เราตัดให้มันเหลือสักไปครึ่งหนึ่งหกล้านแล้วกัน อ่ะ เดาใจทีมงาน เพราะฉะนั้นอันต่อไปที่เราหยิบขึ้นมา แจ็คพอตเป็นอะไร อ่ะ อะไรเนี่ย ลูกชิ้นครับ ลูกชิ้นกับระเบิด อะไรเนี่ย ทีมงานครับ ลูกชิ้นระเบิดอะไรครับ ปลา ดูทีมงานมาดูชัดๆครับ
ปาระเบิด
อ๋อเออเคลี้ยงลูกชิ้นปลาระเบิดครับ
นี่ค่ะ เราได้วังหลังเบเกอรี่มาแล้ว แต่ว่ามีอีกที่หนึ่ง คำนี้ อันนี้คือแบบเป็นน้ำ เป็นแล้วก็เป็นรูปที่เราคิดว่าแท่งไม้ไปแล้วก็เป็นรูปไดโนฟินคือ ถ้าจะเดาแล้วเนี่ย เห็นจากชื่อร้านแล้วน่าจะเป็นร้านนี้แน่ๆเลย น้ำตกสีดา น้ำเอียงๆนี่คือ ทางรายการนี่คือน้ำ อันนี้คือรูปน้ำตกอะค่ะ นี่คือเอียงนี่คือตก
ร้านน้ำตกสีดา ที่มาของชื่อร้านนี้คือ คุณป้าเจ้าของร้านผู้บุกเบิกมาตั้งแต่ สี่สิบ กว่าปีก่อน อาหารขึ้นชื่อก็แน่นอนว่าต้องเป็นส้มตำรสจัดจ้าน ทั้งตำไทย ตำปูปลาร้า ตำปูม้า รวมถึงลาบ น้ำตก ต้มแซ่บ คอหมูย่าง ฝีมือคุณป้าสีดาเขาการันตีด้วยการเคยส่งเข้าถวายในรั้ววังมาแล้วหลายครั้ง ธรรมดาซะที่ไหน อย่างนี้ต้องลอง
เจอแล้วครับลูกชิ้นปลาระเบิด อ่ะ
ร้านลูกชิ้นปลาระเบิด ความพิเศษของลูกชิ้นปลาระเบิดนี่ก็คือ ลูกชิ้นจะมีความกรอบข้างนอก แล้วก็นุ่มที่เนื้อข้างใน ไอ้กรอบนี่คือกรอบจริงๆนะครับ ไม่ใช่กรอบแบบเหนียวๆหรือว่าแข็งๆแบบที่ขายกันตามข้างถนนทั่วไปนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่าลูกชิ้นปลาระเบิดเคลียร์
เราได้มาสามภารกิจแล้ว อ่า เราต้องรีบต่อเลยค่ะ นี่นะคะ เรามาดู โพสต์อันต่อไปเลยค่ะ เป็นรูป เป็นรูป คล้ายๆต่ายปะคะต่าย ซู ซูชิ วังหลัง มันคือร้านนี้ปะคะ อรไทย ซูชิวังหลัง
ร้านซูชิและทาโกยากิราคาประหยัดร้านนี้ อยู่ช่วงกลางซอยวังหลัง ไม่ไกลจากร้านน้ำตกสีดา ร้านมีสองชั้นขนาดใหญ่พอสมควร ซูชิก็มีให้เลือกหลากหลายหน้า ทั้งไข่หวาน ไข่กุ้ง ยำสาหร่าย แซลมอน ราคาชิ้นละ ห้าถึงเจ็ด บาท ทาโกยากิก็เพียงชิ้นละ ห้า บาท มีทั้งไส้ปลาหมึก ทูน่า แฮม และปูอัด
ตอนนี้นะคะเงินเราก็เหลืออยู่เจ็ดสิบสองเจ็ดสิบบาท แล้วแบบ แล้วมันเพิ่งหนึ่งสองสามสี่คือมันอยู่มีอยู่สี่ร้านไม่ได้เลยเราต้องไปกินต่อค่ะ เราต้องรีบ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 
เรามาดูคำใบ้ต่อไปกันดีกว่าว่ามันเป็นอะไรครับ อันเล็กๆแล้วกันสั้นๆแม่งน่าจะง่าย อะไรเนี่ยหอย หอย หอย อ๋อมีเจ๊ด้วย เจ๊อะไรเนี่ยเจ๊หอยเหรอแล้วมีเจ๊ตัวเล็กๆหอยตัวใหญ่ๆ ทีมงานครับ เจ๊น้อย เจ๊น้อย เจ๊น้อยหอยใหญ่ พี่ครับเจ๊น้อยหอยใหญ่คืออะไรครับ หอยใหญ่ หอยหอยอ๋อหอยทอดนะครับ เรามาถึงแล้วครับ เจ๊อ้วนหอยใหญ่ครับแต่ในคำใบ้มันเขียนว่าเจ๊น้อยหอยใหญ่ครับบ้าไปแล้วครับ
ร้านเจ๊อ้วนหอยใหญ่ ร้านนี้เดินเลียบตามรั้วโรงพยาบาลศิริราช ถึงแถวแถวหน้าธนาคารไทยพาณิชย์ ก็จะเจอร้านเจ๊อ้วนหอยใหญ่อยู่แถวนั้นแหละครับ ต้องสังเกตดีๆหน่อย เพราะว่าแถวนี้มีร้านอาหารข้างทาง เรียงกันเต็มพรึดไปหมด หอยทอดของที่นี่จะเน้นที่แป้งที่หนานุ่ม ไม่อมน้ำมัน พอผสมกับหอยแมลงภู่ตัวใหญ่ๆ แล้วก็ อร่อยแน่นอน
โอเคครับวันนี้เราโอ้โหราคา กับงบเจ็ดสิบบาทที่เหลือ ยังไงดี เอาไงดีอะ ทีมงานครับเหลือตังค์อยู่เจ็ดสิบบาท
ซื้อไข่เอาไปฟอง
ซื้อไข่เหรอ
เออ
ขอต้นหอมไปอันได้ไหม
เออได้
ได้ไหมพี่ครับกราบ ขอมะนาวซิ่งได้ไหมครับ เอาไปถ่ายรายการนะพี่ นะ ขอบพระคุณครับ นี่นะ ให้มะนาวเรามาหนึ่งอันนะครับ มากินได้ครับมากินได้อร่อยแน่นอนนะครับผมนี่เราไปรับมะนาวมาจากร้านเจ๊อ้วนหอยใหญ่รับลูกชิ้นปลามาจากร้านลูกชิ้นปลาระเบิดรับบะหมี่เกี๊ยวมาจากร้านสายไหมแล้วก็รับขนมปังมาจากร้านวังหลังเบเกอรี่แล้วเราจะไปร้านต่อไปซึ่งก็คือ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย นิชคุณพลอยลอยตัวแก้ว ทีมงานเอาไปทำลายทิ้ง ดีมากเอาอันใหม่ อะไรเนี่ย <coughs> ความหมายนอนหนู ชื่อขนมชนิดหนึ่งสีดำทำจากเมือกอ้าวเฉาก๊วยรู้ละนอนหนูนี่คืออะไรเนี่ยคำนามเหรอโอเค ความหมายอีกอันหนึ่งเฉาก๊วยบวกกับนอนหนูขนมจีนทำด้วยเต้าหู้ขาวรับประทานกับน้ำตาลทรายอ่าเฉาก๊วยแล้วไงต่อ เฉาก๊วยนี่อะไรเนี่ยอ่า อ่างครับ อ่างสระอาควาย <laughs> สระอุงองู อ่างคุงเหรอ อาคุงเหรอ เช้าเฉาก๊วยเอาคุงเอาถูกเอาถูกดีใจเลย
นี่ค่ะคำใบ้ต่อไปคือ เจ๊หอย เจ๊หอย เจ๊หอยขายอะไรอ่ะ เอานี่ค่ะได้แล้วนะคะ หอยนางรมทอด
หาที่ไหน เราเพิ่งเดินมาจากท่าเรืออะไรนะมหาธาตุวัดมหาธาตุใช่ไหมถ่ายรายการยี่สิบบาทเยี่ยมฮะ เฮ้ยเดอะแก๊งเร็ว ติดปุ่ม ครับตอนนี้ทั้งกองให้ผมล่วงหน้ามาก่อนครับเพราะว่าเวลามันจวนเจียนมากฮะก็เลยมีผมกับตากล้องมาครับคนอื่นเดี๋ยววิ่งตามมา ไปสามล้อครับไป คุณยายครับแถวนี้มีร้านขายเฉาก๊วยไหมครับ
ตรงนู้นก็ขายป่ะ
ตรงนู้นนะครับขอบพระคุณครับ
ขายน้ำพวกลาบ
ไป เฉาก๊วยปิดครับเฉาก๊วยร้านอื่นก็ไม่มีครับเพราะฉะนั้นครับ เราจะพับครับ ให้แม่งเหลือแค่นี้ครับผม เราฉีกทิ้งครับไอเนี่ยฉีกทิ้งไปเขาจะได้ไม่รู้ว่าเป็นเฉาก๊วยอาคุงครับเราเฉาก๊วยโง่ๆไปครับเซเว่นครับไป เรามาถึงงานสุดท้ายที่เราจะไปกัน แต่แจ็คพอตไปดูอันไหน อันนี้แล้วกัน ดูยาวดิ อ่ะ เฮ้ยนี่ดู ดูไม่น่ายากอ่ะให้กล้องดูก่อนครับ เห็นไหมครับมันคืออะไรครับ มันคือทอดครับ นี่มันครับ ทอดมันปลาครับนี่อะไรเนี่ยอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเหรอ หรือใช่สมรภูมิไม่ใช่นี่อ๋อ ทอดมันปลาหมึก ทอดมันปลาหมึก อ่ะ อันสุดท้ายแล้วครับทอดมันปลาหมึก ทอดมันปลาหมึกอยู่ไหนครับทีมงาน อ้าว
หาเองสิ
ทอดมันปลาหมึกอยู่นู่นครับทีมงานครับ
ร้านทอดมันปลาหมึก ร้านนี้เป็นร้านเล็กๆ ทอดขายกันริมถนน แถวตลาดท่าพระจันทร์หน้ามอธรรมศาสตร์เรานี่แหละครับ เนื้อปลาหมึกเด้งๆ ทอดกันสดๆ ขายเป็นขีด ขีดละ ยี่สิบห้า บาทขาดตัวครับ
โอเคครับตอนนี้เราได้มาครบทุกอย่างนะครับทอดมันอะไรที่เราต้องการ เราไปหาแซลินกันเลยดีกว่าครับไป
ทำไมแกมาถึงก่อนวะ
เซียนนะ
แซนและบิ๊กกี้ เราขอชมว่าพวกนายสองคนทำภารกิจได้ดีมาก แต่กติกาย่อมเป็นกติกา จะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะได้เป็นผู้ชนะในการแข่งขัน เอาล่ะ มาสรุปผลการแข่งขันกันเลยดีกว่า เริ่มจากแซนลิน ร้านแรกที่ซื้อมาคือ ร้านอร่อย ต่อด้วยวังหลังเบเกอรี่ น้ำตกสีดา อรไทยซูชิวังหลัง ลูกชิ้นปลาระเบิด เจ๊อ้วนหอยใหญ่ รวมทั้งหมด หก ร้านได้ไป สิบสอง คะแนน ส่วนฝ่ายบิ๊กกี้ เริ่มจากวังหลังเบเกอรี่ ต่อด้วยสายไหมบะหมี่เกี๊ยวกวางตุ้ง ลูกชิ้นปลาระเบิด ทอดมันปลาหมึกท่าพระจันทร์ เฉาก๊วย เฉาก๊วย นี่มันเฉาก๊วยเซเว่น แต่นับถือในความพยายาม ได้ไป สอง คะแนน ส่วนเจ๊อ้วนหอยใหญ่ที่มีแต่มะนาว ไม่ได้คะแนน ทำให้บิ๊กกี้ได้ไปทั้งหมด สิบ คะแนนจาก ห้า ร้าน ผลรวมคือ ซานาลิน สิบสอง คะแนน บิ๊กกี้ สิบ คะแนน เป็นรองซานาลิน สอง คะแนน แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าหากพวกเธอตั้งใจฟังกติกาอย่างชัดเจน จะจำได้ว่ามีอยู่หนึ่งร้านที่เป็นร้านบึ้ม ถ้าหากซื้อมาจะโดนหักคะแนน และร้านนั้นคือ คือ คือร้านอร่อย ทำให้ซานาลินโดนหัก สาม คะแนน เหลือคะแนนอยู่เพียง เก้า คะแนน ส่งผลให้การแข่งขันครั้งนี้ บิ๊กกี้ เป็นผู้ชนะ
แล้วแล้วแล้วที่วิ่งวิ่งมานี่คืออะไรหรอ
นั่นน่ะเรือกู
เป็นไงล่ะบิ๊กกี้ เอาใจด้วยนะท่าเรือสวย มีสระว่ายน้ำไงลงไปว่ายด้วยนะเดี๋ยวเรานั่งกิน นี่
เอาบะหมี่เรามาเอาบะหมี่เกี๊ยวเราเราเป็นคนไปซื้อนะเออ